อ๋อ ก็ในฐานะผมเองก็เป็นเกษตรกรเนาะเป็นชาวสวนคนหนึ่งเอา ลึกๆจากหัวใจจริงเลยก็คือผมต้องการให้สสหรือนักการเมืองเนี่ย เข้ามาดูแลในเรื่องของ แหล่งน้ำ อันเนี้ยปัจจัยสำคัญ เพราะว่าในการผลิต ผลไม้ของภาคตะวันออกหรือของจันทบุรีเนี่ยครับ จะให้ได้คุณภาพถ้าไม่มีน้ำมันทำไม่ได้ แต่ยังไม่เห็นมีพรรคไหนที่จะมาทำคุยเรื่องน้ำอย่างจริงจัง นะฮะเพราะว่าวันเนี้ย ไม่ว่าน้ำมันแพง ถ้าเรามีตังค์ก็สามารถซื้อได้ ไฟฟ้าแพงเรามีตังค์เรามีปัญญาจ่ายได้ แต่ ไม่มีน้ำมีตังค์แต่ไม่มีปัญญาที่จะหา ไปซื้อน้ำมา ลดผลไม้ในสวนได้ อันเนี้ยสำคัญ กว่าสิ่งอื่นใด คนขาดน้ำก็ไม่ได้ ต้นไม้ก็เหมือนกัน ขาดน้ำก็ตายเหมือนกัน สัตว์ก็เหมือนกันครับ ขาดน้ำก็ตายเหมือนกัน ในวันนี้นโยบายโอ้โหสร้างฝันมันไปเรื่อยเปื่อย ผมว่าบางที มัน ไปหากินกับคนจนเนาะบางทีก็พูดยาก เอาเงินมาล่อกันอย่างเดียว มันก็แต่เข้าไปแล้วก็ทำอะไรกันไม่ได้ ในวันนี้ อะไรนะ เข้าไปแล้วจะปรับ รถไฟค่าไฟอะไรแล้วรถไฟฟ้าก็ยังทำไม่ได้เลย ผมถามว่าอันเนี้ยมันเป็น ทั้งที่รถไฟฟ้าเขามีอยู่แล้ว แต่ไม่สามารถที่จะทำได้ แต่เวลาหาเสียงออกไปเปล่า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 แต่พอเข้าไปทำจริงๆก็ทำไม่ได้ อันเนี้ยสำคัญกว่า อยากให้ทุกคนน่ะ เข้าไปแล้วตั้งใจในการแก้ปัญหาจริงๆจังๆ แต่ณวันนี้ผมมาดูแล้ว ไม่รู้เข้าไปเพื่ออะไร เข้าไป แก้กฎหมาย อย่างอะไรนะม.112โอ้โหพรรคนู้นก็อยากเข้าไปแก้พรรคนี้ก็อยากเข้าไปแก้ไปแก้เพื่ออะไร ถามว่าถ้าไม่แก้ คนไทยทั้งประเทศเนี่ยอดตายไหม เนี่ยฮะ ปัจจัยมีอยู่ไม่กี่ปัจจัยหรอกปัจจัยสี่นะครับ ปากท้อง ของประชาชน กินดีอยู่ดีแล้วหรือยัง ไม่ใช่เข้าไปแล้วโอ้โห ก็ยังจนเหมือนเดิม แต่ คนเป็น อะไรนะ ผู้แทนเข้าไปแล้วเงินเต็มตุงกระเป๋า หลังจากเลิกเป็นนักการเมืองแล้วก็มีเงินเป็นแสนล้านเป็นหมื่นล้าน อันนี้ผมว่าบางทีก็ไม่ถูก นะฮะ ผมสิ่งที่ผมคาดหวังก็คืออยากให้เข้าไปทำหน้าที่อย่าง ตั้งใจจริง นะครับ แล้วก็อย่างที่ผมพูดตั้งแต่แรกก็คือเรื่องแหล่งน้ำ อยากให้ทำให้มันเป็นรูปธรรม เพราะณวันนี้เนี่ยปริมาณน้ำฝนมหาศาล แต่เมืองจันทร์จริงๆแล้วแหล่ง เขาเรียกอะไรแหล่งที่จะกักเก็บน้ำยังมีน้อย นะครับ ผมอยาก ให้ทำตรงเนี้ยให้มันเป็น รูปธรรม ในเรื่องของแหล่งกักเก็บน้ำไม่ว่าจะเป็นอ่างเก็บน้ำเป็นเขื่อนเป็นอะไรนะครับณวันนี้ จริงๆแล้วถึงหน้าแล้งจริงๆนะวันนี้คลองก็แห้งนะครับสวนหลายๆสวนนะวันนี้ขุดสระลูกใหญ่ๆก็เจอปัญหาว่า ปริมาณน้ำเนี่ยมันเริ่มถดถอยเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็ ไม่ จริงๆอยากจะให้ ทุกภาคส่วนมาช่วยกันระดมตรงนี้ครับความคิดทำยังไงให้เรามีน้ำใช้กัน ตลอดณวันนี้ส่วนใหญ่ก็คือภาคอย่าง ชาวสวน ก็คือขุดสระกันเองเจาะบาดาลกันเองนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยอันเนี้ยมันได้ในระดับหนึ่งแต่ถามว่าเอาเข้าจริงๆแล้วเนี่ยโดยองค์รวมคือ มันต้องมีแหล่งน้ำ เพื่อเขาเรียกอะไรเป็นต้นทุน สำรองเพื่อถ้ามันมีที่เก็บกักมันก็ยังมีน้ำอยู่ใต้ดินแต่ณวันนี้มันเกษตรกรทำได้แค่ ขุดสระเจาะบาดาลเลยไปดึงน้ำจากคลองใหญ่ๆมาเป็น5 โล 10 โลอันนั้นก็ทำได้แต่บางทีมันทำไม่ได้ทั้งหมด แล้ววันหนึ่งคลองแห้งจะทำยังไง อันนี้ก็อยากจะฝาก นักการเมืองนะครับเนาะเข้าไปเป็น ตัวแทนของ ประชาชนแล้วก็อยากให้ใช้ ตรงนี้ให้เต็มที่ ครับผม
นโยบายประชานิยมซึ่งถือเป็นเรื่องปกติแหละครับวันนี้นโยบายของทุกพรรคการเมืองก็เป็นในลักษณะนั้นหมดนะครับแล้วเมื่อเข้าไปเป็นรัฐบาลก็ต้องเป็นลักษณะนั้นเพราะว่า ประชาชนส่วนใหญ่นะครับก็ปัจจัยส่วนหนึ่งที่ในอดีตที่ผ่านมาที่ทำให้พรรคการเมืองหนึ่งประสบความสำเร็จก็มาจากนโยบายประชานิยมก็มีการลอกเลียนแบบกันมาเป็นเรื่องธรรมดานะครับส่วนตัวแสดงที่3เป็นตัวแสดงที่สำคัญและเป็นปัจจัยที่สำคัญก็คือต้องถือว่าเป็นตัวนักการเมืองเองนะครับวันนี้นักการเมืองก็จะมีนักการเมืองที่จะเป็นนักการเมืองรุ่นเก่าที่ใช้วิธีการหาเสียงวิธีการทำงานแบบเดิมๆก็ยังมีอยู่ นะครับแล้วก็นักการเมืองรุ่นใหม่ก็มีนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยถ้าเราสังเกตเราจะเห็นนักการเมืองรุ่นใหม่ที่เป็นทายาทนะครับของนักการเมืองรุ่นเก่าเองหรือทายาททางการเมืองที่มีชื่อเสียงนะครับซึ่ง จุดเด่นของพวกเขาเหล่านั้นก็คือการมี ทุน นะครับในการที่จะทำงานในการที่จะ ช่วยเหลือประชาชนแล้วก็การทำงานในพื้นที่อันที่1อันที่2เขามีสื่อที่เป็นสื่อ สามารถเข้าถึงคนได้เร็วขึ้นเช่นสื่อออนไลน์ต่างๆนะครับก็ทำให้ภาพของคนที่ นักการเมืองรุ่นใหม่ๆเนี่ยออกมาในสถานการณ์ที่ดูเหมือนว่าเขาจะมีแรงขับเคลื่อนได้มากเพราะเขาได้เปรียบในแง่ของทุนต่างๆมากกว่าคนที่เป็นนักการเมืองที่ยังต้องประกอบอาชีพหรือผมใช้คำว่ายังต้องหาเช้ากินค่ำกันอยู่นะครับฉะนั้นการเมืองแบบนี้มันก็จะเปลี่ยนไปนะครับแล้วก็สังคมก็รับรู้ผ่านสื่อออนไลน์มากขึ้นนะครับแต่สิ่งสำคัญที่สุดมันไม่ใช่แค่การไป การตัดสินใจจะไปอยู่ที่สื่อออนไลน์สำหรับตัวนักการเมืองนะครับ ในเบื้องต้นผมเรียนอย่างนี้ก่อนครับว่าในการตัดสินใจเลือกสสในรอบนี้นะครับก็จะน่าจะนะครับทุกคนก็น่าจะเห็นพ้องต้องกันว่าจะมีตัวแปรอยู่3ตัว นะครับตัวแปรแรกก็เป็นเรื่องของตัวบุคคล นะครับเป็นตัวบุคคลตัวแปรที่2เป็นเรื่องของนโยบายพรรคการเมืองนะครับแล้วก็ตัวแปรที่3ก็เป็นการแข่งขันของพรรคการเมืองเองเพราะว่าวันนี้เนี่ย ผมขอเริ่มจากตัวแปรสุดท้ายคือตัวแปรที่3ก่อนว่าวันนี้เนี่ยบัตรเลือกตั้งมันเป็น2ใบ ใบหนึ่งเลือกคนใบที่2เลือกพรรค ซึ่งมันแยกเลือกฉะนั้นพรรคการเมืองก็ต้องออกแคมเปญพรรคการเมืองก็ต้องทำทุกๆวิถีทางเพื่อที่จะให้ตัวเองมีคะแนนนะครับในส่วนของ อันที่2เป็นตัวนโยบายซึ่งก็จะตามมาจากตัวพรรคการเมืองที่เราจะเห็นนโยบายต่างๆที่ออกมาแน่นอนครับหลายคนก็จะมองว่าเป็นตัวสสตัวผู้สมัคร สิ่งสำคัญคือการลงพื้นที่ยึดติดกับประชาชนอันนี้สำคัญที่สุดแล้วผมก็คิดว่าเป็นปัจจัยที่ ประชาชนจะตัดสินใจเลือกยากพอสมควรนะครับแน่นอนครับเวลาเลือกเราเลือกคน ดังนั้นการตัดสินใจเลือกคนเนี่ยประชาชนก็จะเลือกในคนที่อยู่กับพื้นที่มาโดยตลอดซึ่งผมมองว่าอันนี้เป็นผลที่เป็นผลดีต่อระบอบการเมืองนะครับเพราะว่าผมมองว่าการเมืองมันมีหลายความหมายซึ่งความหมายหนึ่งก็คือการเมืองเป็นเรื่องของสาธารณะฉะนั้นถ้าคนทำงานการเมืองก็ต้องเป็นคนที่ทำงานเพื่อสาธารณะจริงๆแล้วก็อยู่ติดกับพื้นที่จริงๆทำงานใกล้ชิดกับประชาชนจริงๆสุดท้ายวันนี้คุณงามความดีที่เขาได้สั่งสมมาเนี่ยก็จะเป็นผลที่ทำให้เขาได้รับการเลือกตั้งมานะครับแต่ในกรณีนี้ก็จะมีจุดที่จะเป็นจุดตัดสินใจนิดนึงก็คือว่าในเมื่อเราชอบตัวบุคคลแต่เราอาจจะไม่ชอบพรรคการเมืองนั้นๆนะครับซึ่งอันนี้นะครับแน่นอนครับตัวผู้สมัครเองก็จะต้องเอาตัวรอดไปก่อนก็คือหาเสียงเพื่อตัวเองไปก่อนก็ยังไม่ได้หาเสียงเพื่อพรรคการเมืองนะครับส่วนคนที่จะตัดสินใจเลือกพรรคการเมืองอย่างไรนั้นเนี่ยก็ คงไปตัดสินใจกันตรงนั้นในกลุ่มคนที่พอที่จะ สามารถที่จะแยกหรือพอที่จะทำความเข้าใจอะไรได้ อย่างเช่น เลือกพรรคกแต่เลือกสสที่ไม่ใช่คนของพรรคกอะไรแบบนี้เป็นต้น แต่บางคนชาวบ้านบางคนอาจจะยังเข้าใจหรือว่ายังได้รับข้อมูลที่ไม่เพียงพอ ก็อาจจะสับสนว่าต้องเลือกอย่างไร อันนี้ก็น่าจะเป็นปัญหาที่ผมเชื่อว่าในทางวิชาการก็พูดกันอยู่หลายคนว่าบัตรเลือกตั้งมันกำลังจะมีปัญหาที่จะอาจจะเกิดปัญหาบัตรเสียมากขึ้นนะครับก็คงต้องอันนี้คงต้องไปวัดกันดูแหละครับว่าคะแนนพรรคกับคะแนนคนไม่น่าจะมาด้วยกันแน่ๆอาจจะเลือกคนเพราะรักคนชอบคนเป็นคนที่ทำงานส่วนรวมจริง ๆ กับเลือกพรรคเพราะว่าชอบพรรคนี้นะครับ ซึ่งก็แบ่งตอนนี้ขั้วการเมืองก็แบ่งชัดเจนที่เป็นอนุรักษ์นิยมเดิมกับขั้วการเมืองที่เป็นเสรีนิยมที่เป็นคนรุ่นใหม่มากขึ้นฉะนั้นก็คงต้องรอในวันที่ 14 นะครับ
แล้วในส่วนของนโยบายที่มองว่าคนจันทร์จะโดนใจคนจันทร์ที่เขาหาเสียงกันมาเนี่ยคิดว่าเขาตรงเป้าไหมคะคนจันทร์ต้องการสิ่งที่เขาพยายามพูดคุยไหม
นโยบายในทางการเมืองของพรรคการเมืองในวันนี้เนี่ยนะครับ คือจริง ๆ แล้วจันทบุรีเป็นจังหวัดที่ค่อนข้างที่จะได้เปรียบในทางเศรษฐกิจ ซึ่งดูเหมือนจะได้เปรียบ แต่ในความเป็นจริงจากการได้สำรวจข้อมูลบางส่วนเนี่ยนะครับก็ยังพบว่าสิ่งที่เขายังต้องการ หรืออยากจะให้นโยบายเหล่านั้นมันเกิดขึ้นก็คือนโยบายเกี่ยวกับเรื่องของเศรษฐกิจ นโยบายเกี่ยวกับปากท้อง อันนี้เป็นนโยบายที่ชาวบ้านประชาชนทั่วไปเขาก็สะท้อนมา ซึ่งก็น่าจะเป็นเรื่องปกติที่เข้าใจได้ ไม่ว่าจะเป็นคน ที่มีฐานะหรือฐานะร่ำรวย หรือฐานะที่อยู่ในระดับ อาจจะ อยู่ในระดับล่างก็มีความต้องการเหมือนกันนะครับ ซึ่งผมคิดว่า ก็เป็นนโยบายทางด้านเศรษฐกิจเป็นหลักนะครับ ส่วนนโยบายอื่นๆที่เสนอกันออกมา ผมก็ยังไม่เห็นว่านโยบายตัวไหนเป็นนโยบายที่จะมาช่วย ให้ได้รับคะแนนนิยมเท่ากับนโยบายทางด้านเศรษฐกิจนะครับ
แล้วจากการที่ทางคณะมนุษยศาสตร์ของอาจารย์ของท่านคณบดีทำลงพื้นที่ในเรื่องของการเมืองเลือกตั้ง 66 เนี่ยค่ะ มองว่ามีอะไรที่น่าสนใจเป็นประเด็นที่แบบว่าเอาละปีนี้มันเป็นการเลือกตั้งที่น่าจะมีจุดเปลี่ยนแล้วว่ามันสะท้อนถึงอะไรของคนจันทร์ไหมคะ
ผมคิดว่าจะน่าจะเหมือนกันทั่วทั้งประเทศด้วยนะครับ ก็คือว่าอันที่หนึ่งนะครับ อย่างที่ผมได้เกริ่นไปตอนแรกว่าตัวผู้สมัคร มีความสำคัญแค่ไหน แล้วสุดท้ายแล้ว คนจันทบุรีเนี่ยตัดสินใจเลือกตัวผู้สมัครบนพื้นฐานของคนที่ทำงานกับพื้นที่มาอย่างต่อเนื่อง หรือ เลือกบนพื้นฐานของกระแส นะครับซึ่งก็คงจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับฉะนั้นก็จะชัดเจนขึ้นถ้าหากว่าเรามีการเลือก บนพื้นฐานที่ไม่ได้ติดกับกระแสแต่เป็นคนที่ทำงานจริงๆผมไม่ทราบนะครับว่านักการเมือง ที่ลงสมัครแต่ละท่านเนี่ยทำงานในชุมชนในพื้นที่มากน้อยแค่ไหนซึ่งผมมองอย่างนี้นะครับว่า ผมมองตามกลุ่มของคนวัยของคนฉะนั้นเจนของคนจะมีผล หลาย นักวิชาการหลายท่านได้วิเคราะห์ซึ่งก็อาจจะเป็นข้อสรุปได้ระดับหนึ่งก็คือว่ากลุ่มคนที่เป็นกลุ่มคนรุ่นใหม่เนี่ย ก็จะมีคู่แข่งทางการเมืองกันอยู่2พรรคนะครับที่เป็นค่อนข้างที่จะออกไปในแนวที่เป็นเรื่องของเสรีหน่อยนะครับกับกลุ่มคนที่เป็นอนุรักษ์นิยมซึ่งยังไงยังไงก็อนุรักษ์นิยมเหมือนเดิม นะครับก็จะไม่มีผลฉะนั้นในเมื่อ2กลุ่มเป็นเท่านี้ก็ต้องไปดูจำนวนประชากรนะครับแล้วก็ต้องดูว่าใครไปใช้สิทธิ์มากกว่ากันถามว่าจะแลนสไลด์ได้ไหมซึ่งคำว่าแลนสไลด์เนี่ยก็มีพรรคการเมืองหนึ่งพูดมาแล้วก็ช่วงหลังๆกระแสก็จะ ไปสู่อีกพรรคการเมืองหนึ่งว่าจะเป็นการแลนสไลด์อย่างเช่นไปสู่พรรคการเมืองสีส้มนะครับตอนแรกสีแดงแล้วจะเป็นสีส้มซึ่งมีความเป็นไปได้แต่แลนสไลด์เนี่ยมันจะอยู่ในกลุ่มของ gen ที่เป็น gen หนึ่งเท่านั้นนะครับจะไม่ได้แลนสไลด์ในกลุ่มที่เป็นกลุ่มอนุรักษ์นิยมหรือคนที่อายุสัก50 40 กว่า 50 อะไรแบบนี้ครับก็น่าจะสนน่าจะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับ
ถ้าเกิดว่าเราไปดูตัวเลขของประชากรในกลุ่ม Gen X จนถึงกลุ่ม B ที่ดูที่เป็นคนสูงอายุอย่างเงี้ยจะมีสูงอย่างนี้เราก็พูดได้ว่าอนุรักษ์นิยมจะมาแรงมากกว่าเสรีนิยมอย่างนี้อาจารย์ฟันไหมคะ
อาจจะต้องดูในวันเลือกตั้งว่าใครจะออกไปเลือกตั้ง ถ้าฝนตกหนักๆหรือ มันไม่เอื้อให้ออกไปเลือกตั้ง จะมีคน ไม่ออกไปใช้สิทธิ์มากน้อยแค่ไหนอันนี้จะมีผลมากนะครับซึ่งวันนี้จะเห็นว่ามีพรรคการเมืองบางพรรคเนี่ยรณรงค์ให้คนออกไปเพื่อไปใช้สิทธิ์ซึ่งก็เป็นกลุ่มของตัวเอง โดยที่ไม่ได้ไปเจาะกลุ่มเป้าหมายอื่น นะครับอันที่สองคือวันนี้เราอยู่บนโลกออนไลน์ ค่อนข้างมากแล้วก็กลยุทธ์ทางการเมืองในการหาเสียงเนี่ยเขาเบียดเสียด กันมาตลอดพลิกเกม ในรายวัน ฉะนั้น เป็นสิ่งที่เราน่าจับตามองกันจนไปถึงคือวันนี้มันเป็นวันที่1ก็ยังมีเวลาอีกประมาณ10ใช่ครับซึ่งจะบอกได้ไหมว่า ฟันธงได้ไหมว่าจะเป็นกลุ่มไหนที่แลนสไลด์มา ผมยังคิดว่ากระแสก็จะเป็นกระแสวูบวาบส่วนหนึ่ง ยังเป็นกระแสที่วูบวาบส่วนหนึ่ง นะครับแล้วก็กระแสก็ไม่ได้หมายความว่าจะทำให้คนออกไปเลือกโอเคละกระแสดีแต่ว่าก็ไม่ได้ไปเลือกหรืออาจจะกลุ่มคนอีกกลุ่มหนึ่ง ยืนยันที่จะไม่เลือก ตามกระแสไม่เลือกเสรีใหม่ยังอนุรักษ์นิยมก็อาจจะไม่ออกไปเลือกอันนี้เป็นสิ่งที่น่ากลัวมาก นะครับดังนั้นการรณรงค์ให้ออกไปจึงจำเป็นแต่ถามว่าถ้าจะฟันธงได้ไหมว่าแลนสไลด์ไหมผมคิดว่าณเวลานี้สำหรับจันทบุรีมันลำบากตรงที่ หนึ่งกลุ่มที่แลนด์สไลด์ ที่อยู่ในกระแสโซเชียลเนี่ย ส่วนใหญ่เป็นกลุ่มนักศึกษากลุ่มวัยรุ่นที่เขามีการติดต่อพูดคุยกันที่เขาได้เจอกันหรือเปล่าเนี่ยต้องย้อนกลับไปดูผมต้องขออภัยที่ไม่มีข้อมูลว่าการเลือกตั้งในช่วงนั้นเป็นช่วงที่เด็กมาเจอกันไหมในช่วงปิดเทอมไหมเปิดเทอมไหมแต่ถ้าเป็นช่วงที่ปิดเทอมเด็กเขากระจัดกระจายเขาอาจจะไม่ได้พูดคุยเขาอาจจะไม่ได้อะไรแบบนี้ก็อาจจะมีผลในการออกไปเลือกตั้งถ้าเราจะมองกลุ่มเป้าหมายเป็นกลุ่มที่ เจนใหม่ นะครับ
ลักษณะเวลาที่คน
ซึ่งผมใช้คำว่ามันก็คงเป็น ผลจากการกระทำ ที่เขาได้ทำมาในตลอดระยะเวลาถ้าเขาทำดีแน่นอนครับ คนจะตัดสินใจเลือกเขาด้วยเขาอยู่กับพื้นที่เลือกเขาด้วยเขาได้ทำงานให้กับพื้นที่จริงๆแต่ถ้ามันพลิก ด้วยการไปเลือกบนพื้นฐานที่อาจจะหนึ่งเป็นกระแสสองเป็นเรื่องของนโยบายพรรคหรือเป็นอะไรก็ตามแต่อันนี้ก็เป็นสิ่งสะท้อนแต่มันก็อาจจะมองได้อีกมุมหนึ่งนะครับมองได้อีกมุมหนึ่งเช่นถ้าเป็นเรื่องนโยบายก็โอเคก็อาจจะเป็นเพราะ เราชื่นชอบนโยบายนั้นแต่ถ้าหากว่า จะเลือกนโยบายก็สามารถที่จะเลือกพรรคการเมืองนั้นๆได้เลยโดยที่ไม่จำเป็นจะต้องเลือกผู้สมัครของพรรคการเมืองนั้นก็ได้อันนี้จะวัดออกมาให้เห็นน่าจะเป็นตัวชี้ให้เห็น ถึงการเลือกตั้งแล้วก็ชี้ให้เห็นถึงว่า ระบบการเลือกตั้งที่เป็นการแบ่งบัตรแบบนี้เนี่ยมันทำให้เกิดความสับสนกับประชาชนไหมนะครับซึ่งอันนี้คงต้องรอผลการเลือกตั้ง